เดี๋ยวต้องหาอะไรเล่นด้วยต้องหาอะไรหรอก อันนี้ลูกอันนี้ เดี๋ยวเวลานี้เขาจะโมโหนะ อันนี้อันนี้
ก็คือมีตัวเดียวเลยใช่ไหมคะ
มีตัวเดียวค่ะ ดื้อมากซนมากแล้วก็รู้รู้เยอะ ทางนี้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 ลูกทางนี้เอ้ย ทางนี้ทางนี้อ่ะ
คนมาดูเยอะไหมคะคนมาหามะขามเยอะ
มาเยอะเหมือนกันค่ะ อ่ะ อันนี้อันนี้
แล้วเขาแบบว่าเขาก็อยู่ที่พื้นแล้วเขาก็เดินเดินเดินใช่ไหมพี่
เดินกระเพกกระเพกค่ะเดินสะดุดเนี่ยจากนี่ไปถึงโน่นเลยนะ
อืมเดินได้ไกลเหมือนกัน
เดินทั่วร้านเลยค่ะเดินทั่วร้านเลย
แล้วตอนแรกพี่คิดว่ามันจะรอดไหมอะ
ไม่รอด ไม่รอดแน่
สภาพแบบขา
สภาพแบบเดี๋ยวดูในดูในดูในเฟซบุ๊กค่ะถ่ายรูปไว้เยอะมากตั้งแต่ตั้งแต่อะไรคะ
เปี้ยเลย อืม
ตั้งแต่ถ่ายตั้งแต่ถ่ายถ่ายไว้หมดเลยตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลแรกตั้งแต่ตั้งแต่โกนหมดเลยนะเนี่ยโกนหมดเลยนะคะ
อืม อืม
อ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวรอดนะลูก
อยากเล่นน้ำไม่ได้เล่น